จ้างเก็บเล็กคืนมาผสม เงินน้อยกลายเป็นเงินแสน ใครมาได้ประมาทดูแข่งแรงเจ้าแม่แรงอยู่กับจองกับบ้าน มีงานซองคุยไฟกับไปซองกำปึงกำปองน้ำยางนั้น บ่มีงานอยู่กับบ้านช่วยพ่อแม่ค้าขาย
ห่ำเฮียนโดยแถมน้องปุยไฟนี่
เปิ้นเป็นคนดีมีมาลายญาติเปิ้นบ่ได้ปั๊มมาเปิ้นได้อยู่โดยกันช่วยพ่อช่วยแม่ก็หอยเงินคำมาสร้างรักสร้างฐานที่จองที่บ้าน เปิ้นถึงมีศักดิ์มีสีเป็นคนมั่งคนมีเงินหลายแสนหลายล้าน และน้อง
มีเงินอย่าเป็นแสนเป็นล้านเอามาแบ่งบ้านเอามาแบ่งหอ ลูกเต้าก็เป็นจ้างโซกำปากกำคอมันกะมวนขนาดบัดเดี่ยวบัวซอนละกะป้อกวนดาจะขอไหวสาและอนุญาตขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพปูว่าเธอโม วันนี้วันสำคัญนะแม่เนอะ ญาติสนิทมิตรสหายที่ฮักก็มากันนักละตู้เห็นผู้คนวงพี่วงซนละก็มากู้คนจะตุกจะจนยิ่งมากลัวป่ายานนะใครเจิญแม่พองสีเมืองพามาโซด้วยกันพอตะวันค่ำลำมาเพคุณนายผ่องศรี
ก็เปิดฝูงมีไหนน้องปุยไฟก็ไปบอกเขาออกได้หูกันไล่กัน ไผ่ก็ตึงปากันมาช่วยแต่งช่วยดาจะทาเจ้าบัง ถึงบอกว่าพ้นฝูงหูจักกัน ช่วยกันมาดานักลัง แต่ว่าเพราะว่าเป็นวันห้างวันนี้วันยกกูยก
บอกกับมาแต่ว่าเนาะ
หนึ่งปีมันก็มีหนึ่งครั้งปล้นฟูงอะไรบ้านก็ตื่นสู่ลงแห่ ไปครูของแม่ครัววันได้มายกมือสั่งวันตากับกุ้งปล้นฟูมีในก็ไล่ไปหาไปอู้ไปจาไล่กันมาลุ่มลุ่ม และน้อง
ก็ปากันมาตึงปีกลางปีก้อยพ่องหอม100จดเล่าไปสองกู
ว่ากัน
เอาจะไปเกิ้งกะ เด็กกะพ่อมาตะวาล่ะเกิ้งเดียวกะ
เดี๋ยวหรอ
โอ้
สองคนไม่กี่หลายคนนะยาย
กินอะไรคนเนาะ
บอกโอ้บอกว่าอีแม่หาขวดเที่ยวเบอร์หาเงินแม่ครูวนา ไปปอนะเอาขวางลง
หลายรอบแล้วเหมือนหมด ไปเลยหรอ
เป็นอย่างอ่ะ
เพราะว่าเป็นอย่างวันนี้วันสำคัญ
วันนี้พ่อจึงเลี้ยงเต็มที่เนาะ
เต็มที่เนาะ
มาห้อมชักบาทเจ้าภาพก็ยินดีรับตอน
นั่นนายกับบอกว่าซ้อมไม่กี่คน
ฮะ เอามาเนี่ยแปบ เอามาแปบเดียว
ไม่ใช่ก็ได้มีหลายคนปากันนอกกันแบ่งกัน
พ่อยังจ้าทองสิงบอกว่าเล่าจ่าโมแล้วเจ้า